สวัสดีครับ ผมณัฐศักดาทรนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายนิตยสารชีวจิตนะครับ เล่มล่าสุดนะครับ อยู่ในวงการมา สิบสาม ปี จังหวะชีวิตเป็นยังไงบ้างเหรอครับ จังหวะแรกสุดอ่ะมันเข้ามาแบบตู้มนิดหนึ่ง เพราะตอนนั้นมันคือ เอ เอฟ ซี แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราค่อยๆเรียนรู้จังหวะมันมีขึ้นมีลงบ้าง แต่โดยรวมก็คือเราอยู่ได้อย่างสบายใจอ่ะในช่วงหลังๆเนี่ยเราเรียนรู้ที่จะเป็นคน active กับการกำหนดจังหวะชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะครับ เมื่อก่อนตอนแรกๆเราเข้ามาในวงการมีอะไรเราก็ทำหมด เอาแต่งาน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 จนเหมือนเราลืมองค์ประกอบอื่นๆของชีวิตด้านอื่นๆไป แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเราให้เวลากับสิ่งอื่นๆมากขึ้น อย่างในแต่ละวีคพี่ก็จะล็อกวันไว้เลยว่าวันนี้ขอเป็นวันดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย เดี๋ยวจะไปเที่ยว เดี๋ยวจะไปเติมพลังชีวิตให้ตัวเอง เราให้ความสำคัญกับการบาลานซ์ชีวิตมากขึ้นในช่วงหลังๆ เอางี้ในโซเชียลมีเดียบางทีเราจะมีโอกาสพูดถึงประเด็นที่เวลาเราอยู่ในสื่อหลักไม่ค่อยถูกถาม เพราะว่าคำถามที่เวลาไปสื่อหลักที่มักจะได้รับมันจะเป็นคำถามเดิมๆวนๆ แต่ว่าพอเราอยู่ในโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยบางทีเรานึกถึงว่าเราอยากจะพูดประเด็นที่ตอนนี้มันเป็นมันกระทบสังคมเราเป็นต้น แล้วเรารู้สึกว่ามันสำคัญเราก็พูดได้ แต่สิ่งหนึ่งก็คือคือเราพูดอะไรออกไปปุ๊บ feedback กลับมาทันทีถึงตัวเราโดยตรงไม่มีอะไรขวางกั้นได้เลย อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราเองต้องต้องทำความเข้าใจ แล้วก็ต้องระมัดระวังกับมัน เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้เสพอะไรเร็ว ตัดสินเร็ว ตัดสินว่าเราเป็นคนยังไงจากตรงนั้นก็ได้ ก็เป็นสิ่งที่เราเราต้องระมัดระวังในตรงนี้เหมือนกันนะครับ มีมีครับ ผมว่าในยุคนี้ไม่ต้องเป็นคนในวงการบันเทิงหรอก วงการอะไรก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนมีโซเชียลมีเดียของตัวเอง แล้วก็เราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งอะเนาะ บางทีอยู่ๆมีใครมาพูดอะไรไม่ดีกับเรา หรือมาต่อว่าเรา เราก็จะรู้สึกเสียใจเป็นเรื่องปกติครับ แต่ว่าหลังๆอ่ะมันเรียนรู้ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจกับตัวเองให้ได้ คือเราไม่มีทางที่จะทำให้ทุกคนมาเข้าใจเราได้ หรือชื่นชอบเราได้ ต้องตั้งไว้เป็นเป็นข้อเท็จจริงกับตัวเองเลยอะแล้วถ้าเราถ้าเราไปคาดหวังว่าทุกคนต้องมาชอบ ทุกคนต้องเห็นด้วย ทุกคนต้องเข้าใจ เราจะไม่มีทางมีความสุข เพราะฉะนั้นต้องต้องละตรงนั้นไปก่อนปล่อยวางให้ได้เท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยครับ อีกวิธีที่สำคัญมากคือ ก็อย่าอยู่แต่กับโซเชียลมีเดีย เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่ามันให้ทุกข์มากไปละอะไรเงี้ยเราต้องต้องเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นไปทำสิ่งอื่นๆ เราได้รับพลังบวกมากขึ้น เราเติมพลังบวกให้ตัวเองได้อย่างเงี้ยครับ